ไปดูกันต่อครับเรื่องของการไปเอาผิดกับคนที่เอายาหมดอายุไปทิ้งไว้ครับไปทิ้งไว้ในป่าทางสาธารณสุขจังหวัดสุพรรณเอ่อขอนแก่นครับเข้าไปตรวจสอบเรื่องนี้เพราะว่าไปเจอซากของการเผาทำลายอยู่ในป่า เป็นยาหมดอายุทั้งนั้นเลยนะครับสิ่งที่คาดการไว้น่าจะเป็นร้านขายยาที่เลิกกิจการแล้วก็เอายาทั้งหมดเนี่ยนะครับที่หมดอายุเนี่ยเอามาเผาทำลายที่นี่แต่ที่น่าเป็นกังวลคือว่าคนเก็บของเก่ามีการเอายาเหล่านี้ออกไปบางส่วนด้วยนะครับกลัวว่าจะเกิดอันตรายหลังจากนี้แหละครับ เจ้าหน้าที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดขอนแก่นครับไปพร้อมกับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเทศบาลตำบลเมืองเก่า ลงพื้นที่ไปตรวจสอบยาชนิดต่างๆที่ถูกนำมาเผาทำลายทิ้งไว้ที่กลางป่าแห่งหนึ่งนะครับ ก็เป็นยาชนิดต่างๆที่หมดอายุแล้วตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม จนทั้งถึงปี สองพันสิบหก นะครับถูกนำมาทิ้งไว้ริมถนนในป่าที่ถนนเหล่านาดีข้างโรงเรียนขอนแก่นวิเทศศึกษาที่ตำบลเมืองเก่าอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนั่นเองครับมาทิ้งไว้ตรงนี้มีเผาทำลายไปบางส่วนนะครับชาวบ้านในพื้นที่เขาบอกครับว่ายาเหล่านี้เนี่ยถูกทิ้งไว้ตั้งแต่เมื่อช่วงเช้าเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วโดยบริเวณนี้เป็นป่ารกร้างครับก็เลยมีคนเอาขยะมาทิ้งเป็นประจำ แล้วก็จะมีคนเก็บของเก่าครับมารื้อเอาของเหล่านี้ไปขายบ้างละไปใช้ต่อบ้างรวมถึงยาเหล่านี้ก็ถูกเอาไปด้วยเช่นเดียวกันก็คาดว่าคงจะไม่รู้แหละครับว่ายาเหล่านี้มันหมดอายุไปแล้วนะครับ นอกจากนั้นก็ยังกังวลเรื่องของผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นแหล่งน้ำที่อยู่บริเวณใกล้เคียงกันเพราะว่าถ้าหากยาเหล่านี้มันไหลลงไปในหนองน้ำอาจจะเป็นอันตรายต่อสัตว์น้ำแล้วก็ปลาที่อาศัยอยู่นะครับเมื่อคนจับปลาไปกินก็อาจจะเป็นอันตรายต่อคนตามไปด้วยนั่นเองครับ
เห็นคนเอามาถิ่มมาหยังบ่
แล้วแล้ว
บ่เห็นครับนี่มื้อเช้ามายามด่างสินะครับ
อืม
ก็เห็นเป็นกองเอ้ายาตัวนี่วะ
อืมเรา
อืม
ครับ
เห็นมีคนเก็บไปบ่บัดนี้
มีครับซุ่มเขาจะมาหาของเก่าของ อันนี้แหละครับมาหาเก็บเอา
อืม
อืม
นี่มีคนเขามาหาเก็บซุมือดิ
ครับ
ครับ
เก็บยานี่บ่
บ่เก็บของเก่าซุ่มเป็นของเก่าเขามาถิ่มไหมครับ
ครับ
เขามาพ่อยาเขาก็มาเอา
ครับ
กี่มันกล่องใหญ่กว่านี้
อืม
อืม โอ้
อันนี้คือคนเอาไปหลายอยู่บ่ซั่น
ครับ คนเอาไปหลายแล้ว
หมายถึงว่ากองกองใหญ่กว่านี้มันมันถูกเผาบ่คือจั่งใด
ถือเผาน้ำเนี่ยแล้วก็คนเจ็บไปน้ำน่ะหลายครับ
ครับ
ซาเล้งไปได้มาใส่เอา
โอ้
เนี่ยครับเก็บไปแล้วเยอะเลยนะครับคนขายของเก่าบริเวณนั้นนะครับที่เอายาหมดอายุเหล่านี้ไปถ้าเอาไปทานเกิด ภัยขึ้นมาแล้วก็มันตามเจ็บตามรักษากันลำบากเลยทีเดียวพอไปตรวจสอบครับเจ้าหน้าที่พบว่าซองยาระบุชื่อร้านขายยาแห่งหนึ่งในชุมชนการเคหะที่ตำบลเมืองเก่าอำเภอเมืองขอนแก่นนะครับ ตั้งแต่ปิดให้บริการเนี่ยมาสองปีที่แล้วแล้วนะครับแต่ว่าชื่อซองยาเนี่ยมันมาอยู่แถวนี้แหละครับ เจ้าหน้าที่ก็เลยให้ข้อมูลว่ากรณีเป็นร้านขายยาที่ถูกต้องตามกฎหมายก็จะรู้ระเบียบขั้นตอนในการทำลายยาที่หมดอายุเขาจะไม่เอายามาทิ้งขยะแบบนี้ครับ หลังจากนี้ทางเจ้าหน้าที่จะรวบรวมหลักฐานทั้งหมดสรุปรายงานไปยังนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดแล้วก็จะมีการประสานไปยังเจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลเมืองเก่าให้เข้ามาเก็บยาที่ถูกทิ้งทำลายให้ถูกต้องตามขั้นตอนกันต่อไปนะครับ ขณะที่ทางเทศบาลตำบลเมืองเก่าก็จะรวบรวมหลักฐานต่างๆเข้าไปแจ้งความดำเนินคดีและก็เอาผิดกับผู้ที่นำยามาทิ้งในจุดนี้ในข้อหาทิ้งขยะในที่หรือทางสาธารณะทั้งริมถนนริมคลองหรือว่าพื้นที่ว่างเปล่านะครับซึ่งอันนั้นเป็นความผิดตามพรบรักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมืองปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นั่นเองครับ
ถ้าเป็นร้านขายยาเขาจะต้องรู้วิธีการอย่างที่บอกนะครับ
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยน่าสนใจตรงที่ว่า เป็นร้านขายยาที่ถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่าเปิดขึ้นมาโดยผิดกฎหมายไหมทำไมถึงลักลอบมาทิ้งแบบนี้นะเพราะว่ามันหมดอายุไปเนี่ยตั้งแต่ปี
ค่ะ
สองพันสิบสาม ถึงสองพันสิบหก
ค่ะ อืม
นานมากแล้วนะหลายปีมาแล้วนะครับ
ค่ะ